มาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลยูโรปาลีกครับระหว่างท็อตแนมฮอสเปอร์ครับวันนี้จะเจอกับไอทรัสแฟรงก์เฟิร์ตทีมจากเยอรมนีนะครับก็ก่อนจะไปวิเคราะห์วิจารณ์ขอบคุณกันด้วยกับเครื่องดื่มเกลือแร่นิวทาวเวอร์จากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอลรวมไปถึงกับ บี ควาย เอส นะครับแบรนด์คุณภาพจากเยอรมนีนะครับใครอยากจะได้ซิงค์น้ำซิงค์ลมพัดลมระบายความร้อนคอมพิวเตอร์เคสหรือว่า power supply ก็ฝากไว้กันด้วยกับ บี ควาย เอส นะครับมามาพูดถึงกันเลยนะครับเริ่มจาก ทีมอย่างสเปอร์ก่อนนะครับเพิ่งจะเรียกความมั่นใจมาได้ในการเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันมาในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับในเกมวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีตัวหลักที่เจ็บเพิ่มเติมแถมมีข่าวดีตรงที่ว่าโรดริโกเบนตันกูที่ในเกมนัดที่แล้วของยูโรปาลีกติดโทษแบนไปนะครับเกมนี้ก็จะกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งหนึ่งในขณะที่ผู้เล่นที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ก่อนหน้านี้ริชาร์ลิสันก็จะมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมนี้ได้นะครับทีมก็น่าจะเรียกตัวหลักที่ได้พักไปในเกมลีกนัดล่าสุดนะครับไล่กันตั้งแต่มิกกี้ฟานเดอร์เฟนเกมนี้ก็จะกลับมาเป็นเซนเตอร์ตัวจริงนะครับก็จะเล่นร่วมกันกับคริสเตียโรเมโร ทางซ้ายก็เป็นดิสนีย์อูโดกี้นะครับทางขวาเนี่ยก็เบียดกันระหว่างเจสเปนกับทางด้านของเปโดปอโรตรงกลาง พอได้ผู้เล่นอย่างเบนตันกูกลับมาก็จะเล่นร่วมกับแมดดิสันอีกคนหนึ่งก็น่าจะเป็นเจ้าหนูลูคัสเบิร์กวาวนะครับที่ก็ฟอร์มดีวันดีคืนส่วนตัวรุกนี่น่าสนใจนะครับหน้าเป้าเนี่ยเป็นโซรันกี้แน่แหละทางซ้ายก็จะเริ่มจากซนฮงมินทางขวาเนี่ยเบแดนจอห์นสันที่ยิงคนเดียวสองประตูในเกมล่าสุดมีลุ้นที่จะได้สตาร์ตตัวจริงต่อเนื่องนะครับก็มีโอกาสเบียดแย่งตำแหน่งในตรงนี้มาได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าฟอร์มดีในเกมนัดล่าสุดในขณะที่ทางฝั่งของไอทรัสแฟรงก์เฟิร์ตนะครับช่วงนี้ฟอร์มล่าสุดในเกมบุนเดสลีกาผมบรรยายอยู่ด้วยนะครับก็แพ้ต่อทีมอย่าง แวร์เดอร์เบรเมนไปสองประตูต่อศูนย์แต่อันดับในตารางคะแนนเนี่ยไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าอยู่อันดับสามนะครับเป็นรองแค่บาเยิร์นและก็เลเวอร์คูเซ่นในฟุตบอลบุนเดสลีกาของประเทศตัวเองนะครับแต่ปัญหาของเลเวอร์คูเซ่นอ่ะขอไปปัญหาของแฟรงก์เฟิร์ตในเกมนี้เริ่มตั้งแต่ผู้รักษาประตูเลยนะครับประตูมือหนึ่งของเขานั่นเจ็บยาวไปแล้วนะครับนั่นคือเควินทรัปนะครับจะลงสนามในเกมนี้ไม่ได้ก็ต้องใช้ ดาวรุ่งอย่างซานโตสเป็นประตูตัวจริงนะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆของแฟรงก์เฟิร์ตก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะนักเตะที่เป็นตัวสำคัญนะ อย่างทางด้านของนามดิคคอลลินส์เกมนี้ก็จะลงสนามได้นะครับหัวใจสำคัญของ แฟรงก์เฟิร์ตก็คงจะอยู่ที่ตัวรุกนะครับดาวรุ่งที่ฟอร์มดีอย่างอาคิติเก้ก็จะยืนเป็นกองหน้าตัวเป้ามีอย่างมาริโอเกิร์เซ่แล้วก็ทางซ้ายบาโฮย่าที่ก็มีความเร็วนะครับคล่องแคล่วก็อยู่ทางซ้ายตรงกลางเนี่ยที่น่าจับตามองก็จะมีลาสันนะครับดาวรุ่งสวีเดนเหมือนกันที่เป็นคนที่พุ่งขึ้นมาร่างกายแข็งแรงนะครับพุ่งขึ้นมาทะลุในแดนบนได้ดีหลายครั้ง กลางรับก็จะมีตูต้านะครับที่ก็เป็นตัวคุมจังหวะแล้วก็เชอร์คีรี่ก็เล่นดีแนวรับนี่โอเคเลยทีเดียวนะครับมีโรบินค็อกก็อดีตตัวดังเหมือนกันแล้วก็มีเจ้าเทียดแนวรับทีมชาติเบลเยียมเท้าซ้ายนะครับยืนเป็นคู่เซนเตอร์กันอยู่ก็ ก็ถือว่าเป็นคนที่ออกบอลได้ดีนะครับอย่างเทียดส่วนโรบินค็อกก็แข็งแรงอยู่แล้วแต่ผมดู ถ้าเทียบกัน ผมว่าไอคิติเก้เองโอเคแหละอาจจะมีจังหวะจบสกอร์ที่ดีแต่ว่าดูพอไม่มี คู่หูอย่างมามูสที่ย้ายไปแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเขาก็ดูแบกภาระที่หนักเกินไปหน่อยนะครับบอลของเกอร์เซ่ก็ส่วนเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นบอลที่ใช้บอลเดินทางซะมากกว่าไม่ได้มีความคล่องตัวอาจจะมีเซนส์ฟุตบอลที่ดีแต่ว่าผมว่าแบบนี้ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่สำหรับสเปอร์นะครับส่วนทางซ้ายเนี่ย มีเจ้าบาโฮย่าเนี่ยที่ก็คล่องแคล่วหน่อยแต่ก็แต่ก็ยังดูไม่ได้จี๊ดจ๊าดอะไรมากดูจากสเปอร์ที่เกมรับพอมาเป็นฟานเดอร์เฟนพอมาเป็นโรเมโรเนี่ยผมว่ามีความแข็งแรงแล้วก็เหนียวแน่นยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับผมว่าอยู่ที่เกมรุกของสเปอร์นั่นแหละที่วันนี้จะอยู่ในฟอร์มหรือเปล่าแมดดิสันเออโดยเฉพาะซนฮึงมินที่ก็อาจจะไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ในช่วงหลังนะครับก็ต้องหวังว่า ทั้งคู่เนี่ยจะมาพลิกฟอร์มเล่นได้ดีในเกมวันนี้เพราะถ้าหลุดสองคนนี้ไป สำรองที่ลงมาไม่ว่าจะเป็นแตวที่ก็อาจจะยิ่งมาเล่นกับสเปอร์เนี่ย ก็ไม่ค่อยดีเลยนะครับดังนั้นก็ต้องหวังอย่างพวกแตวเขาไปหวังกับพวกโซนทงมินหวังกับพวกแมดดิสันให้อยู่ในฟอร์มแหละแถมไปแดนจอห์นสันเขาก็มีมาตรฐานของตัวเองอยู่ละจังหวะหาตัวเองเข้าไปอยู่ในพื้นที่อันตรายเพื่อทำประตูทำได้ดีอยู่แล้วดังนั้นตรงนี้พอหวังได้นะครับดังนั้นผมมองว่าเกมนี้นัดแรกสเปอร์เล่นในบ้านก่อนก็มีภาษีดีกว่าพอสมควรอยู่แล้วนะครับเชื่อว่าสเปอร์น่าจะเก็บชัยชนะแล้วก็ชิงความได้เปรียบไปก่อนในเกมนัดแรกครับ